สวัสดีครับ สำบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องฝันยังไม่เป็นจริงคือเก่าพี่น้อง นี่แหละ หม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละ เพิ่มเติมมื้อนี้คือลวกผัก ผักขมกับผักอันนี้พี่น้อง เก็บมาใหม่ๆ สดๆ กับไก่ย่าง ไก่ย่างหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไข่ต้ม ไข่มะตูม ผักกับก็สิมีนี่แหละ หน่อข่าสามลำ มา มา บ่หลายยายห่าง หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนนี่ ข้าวเหนียว กินคนเดียวนี่แหละ หม่องเก่านี่แหละ มา มา ก่อนจะลงมือก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ได้เด้อ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำพี่น้อง ช่องเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละ ขอกำลังใจแหน่ มา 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 หิวแล้ว จ้ำแจ่วก่อนพี่น้อง ผักขมเนี่ย มีบ่หลายดอกผัก เก็บได้หน่อยๆ ไก่ย่าง ซื้อมาพี่น้อง ได้หน่อข่ามาสามหน่อพี่น้องเอ้ย หน่อข่านี่ก็แซ่บๆ ของมัก ปลูกเองกินเอง ข่านี่ก็ได้ จ้ำแจ่ว อันนี้ต้มไข่ ไข่ก็สองหน่วย ไข่มะตูม อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแหละ เมนูมื้อนี้ คัก มื้อนี้ก็ปลายๆ เด้พี่น้องเอ้ย ปลายๆ แล้ว อาหารการกินก็สิประมาณนี้แหละ ผักบ้วง ผักยนห่างพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
มีผู้ใดฮู้บอกเลยเด้อ ผักอิหยัง
ลาบ ลาบสุก
กินคนละแจคนละมุมพี่น้อง หลายคนอยู่เด้ กินไผกินมัน คนละมุม นี่ ไข่มะตูม ต้มสดๆ เมื่อกี้นี่ กินกับแจ่ว ลำขา หอม
มาเด้อพี่น้องเอ๋ย กินข้าวนำบ่าว ฮ้อนๆ เด้อ หลังจากมื้อก่อนที่บ่าวไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด แล้วออกไปอยู่ช่วงพี่น้อง หน้าร้อน ช่วงเมษา เดี๋ยวเรากิน เหลือสองห่อ
ไข่มะตูม
แล้วแต่ผู้มัก บางคนก็กินอาหารตามสั่ง
ผู้ใดมีความดันนี่ กินข่าสดๆ นี่ โอ้ย เซาได้พี่น้อง ข่าสดๆ นี่ กินไปโลด ข่าอ่อนนะ หัวอ่อนมันนะ ความดันนี่ลดทันทีเลย บ่เชื่อลองกินเบิ่ง ไข่มันติด มันก็เลยแตกบ่งาม
กินจั่งซี้แหล้วมันจั่งส่วง เอา
อือฮึ
กินก่อนจั่งค่อยเอา เฮ็ดบ่เป็นแต่จั่งซี้เขา
ไก่เจอกับไข่มื้อนี้ เอาเจ้อ ไก่กับไข่ตัวใดมันเกิดก่อน ลองทายมาเบิ่งพี่น้อง เจอกันมื้อนี้ มันไข่
อิ่มแล้ว เฮ็ดงานต่อครับ เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง โอ้ ฮ้อนเลย นี่ก็เป็นเวลาเที่ยง 30 มีเหือมีแฮง ข้าวนี่บ่กินบ่ได้เด้ ข้าวสำคัญเด้ ถ้าบ่กินข้าวก็สิบ่มีเหือมีแฮงเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญก็ได้ ฮ้อน บ่มีอากาศฮ้อน เบิ่งจากเทื่อ กินข้าวนำ ฮ้อนนำ บ่าวบุญไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้เวลาบ่ายแล้ว ขอเวลาพักผ่อนจักหน่อยพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้อง ท่านใดที่มักคลิปบ่าวบุญอยากสนับสนุนบ่าวบุญไปที่ช่องบ่าวบุญเด้อพี่น้องเอ้ย มีช่องบ่าวโมสลาวเดชลาว แล้วก็มีช่องเขยไทยสะใภ้ลาวนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิต
เบิดพี่น้อง
ของบ่าวบุญ การ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะพี่น้องเนาะ สบายดี สวัสดีครับ
โอ้ อิ่มหนำสำราญพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่ อันนี้ก็เบิดแล้ว เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้าผู้ใดมักก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้เด้อ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี